อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีกันย่ำค่ำๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เทิงเบิงพี่น้องเอ้ย เทิงเบิงเทิงไห้ ไห้หยังติ อัน อันตึกถล่มหันแม่พี่น้อง แม่ครัวก็ใจจดใจจ่อนำ เด็กน้อยไปทำการทำงานโอ้ย คือพอสภาพกันไปหลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าวเอาใจซอยกันทุกคนเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้แม่ครัวสิพามาเบิ่งของไผ เซียนบ้านดุงใช่ล่ะ พ่อว่าพ่อได้สูตรดีมาแต่ไส พ่อว่า ของแท้ของแท้ว่าซั่นละว่า
ฮัลโหล
ฮัลโหลพ่อ
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินบ่
ยินอยู่
บ่ว่าแม่นบ่ได้ยิน <laughs>
ครับ
เด่นลางของเฮาเอางวดที่ผ่านมามัน เข้าหลักสิบ เอาเป็นหลักสิบอยู่ตัวละเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้
ครับ
ยลูกลืมเบิ่งหลักสิบตัวนี้ของพ่อ จังได๋ไปซื้อตั้งแต่หกสาม ลอตเตอรี่ว่าซั่น ตั้งว่าหลายใบแม่พ่อ
บ่บ่กลับไปจักใบเนาะ
โอ้ยกลับใบหนึ่งลูกสาวเป็นผู้ซื้อซ้ำใบหนึ่ง ได้ใบหนึ่งก็
ลูกสาวได้ได้จ้อยเด้
แมน ฮ้อนบ่พ่ออยู่ผุนฮ้อนบ่
ฮ้อนอยู่แม่
บัดนี้เป็นจังไดลูกหลานผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยสำบายดีอยู่บ่
สบายดีอยู่อยู่ไกลอยู่ห่างเป็นโลสองโลพุ่นละ
โอ้สว่าเนี่ย
อันอยู่นู่นอสาวรีย์ไหม
เออว่าจังสันเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งข่าว ซุมื้อนี่เบิ่งแต่ข่าว
อัน เออแต่ว่าอันไทยอยู่บ้านไทยอยู่มันเป็นยังไงพวกมันมันอยากออกแม่มือนั้นมันไปเฮ็ดงานอยู่หั่นมันเป็น มันเป็นซุ่มอันเฮ็ดแอร์ไหม
บ่
เออแกบ่อยากอยู่มื้อนี้แกว่าน่ะอยากลงมานี่อยากลงมาแล้วลงมาลงมาฮอดพังพอดีตึกแกว่าโชคดีฮะนะ
โอ
บุญบ่ตายฮะนี่แกว่า
้ย ต้องมีแนวดลใจให้เราออกมาดิเนาะ
เออเฮียนอยู่ใกล้กันนี่แหละ
วีมาสร้างดีแท้เราพกหลวงพ่ออีหยังล่ะฮึ อุ้ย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  บุญวาสนาเราเนาะ
เออเราอันเฮ็ดงานเกี่ยวกับแอร์ไหม
โอ้เราก็เฮ็ดงานอยู่หั่นล่ะติ
เราเฮ็ดงานเกี่ยวกับอันเราสิไปต่อแอร์ให้เขานะแม่
อืมก็ซั่นน่ะแม่นเนาะ
เออหำหำนั้นอยู่หันตายแล้วแกว่าออกมาก็มันถล่มโลด
โอ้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 ถือว่าดวงดีถือว่าดวงดี
เออซุ่มเขาไปเฮ็ดงานเขาเจ้าไปนอนที่ห้างคนมันพักเที่ยงเนาะแม่เนาะ
โอ้โอ้จังไดกัน เออ ให้จังไดก็เอา ให้ปลอดภัยจังไดก็ได้
เออแม่นอยู่ผู้ดีใจนำพระเจ้าผู้
เออ
รอดแต่รอดคือ้ว่ามันแม่ตึกข้างหลังเนาะมันตึกใหญ่คักอุบาทโลเว้ย
โอ ยรุ่นรุ่นเสียง แม่น รุ่นเสียงอยู่หั่น จังไดก็จังเคยมานานพ่อแถบุนี่ก็ได้
อืม
โอ้ย อันอยู่ว่างอันเวลาว่างบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้เบิ่งตั้งแต่ข่าว
แม่นอยู่
ใจหดใจฮอน้ำเขาเจ้า เอาเฮามาเขาเลี้ยงเฮาบาดนี่
อย่าตนเนาะแม่เนาะ ครับ
พ่อถามข่าวถามข้าวกันเนาะผู้ไปหาเงินหาทองเนาะพ่อเนาะ
เออ ครับ
เออ เอาว่าจังไดอู้หลักสิบพ่อคือเขาดีแท้วะ เด่นเด่นล่างหลักสิบพะนะสามสี่หาเข่าสามเนาะพ่อเนาะเลขออกสามหกเนาะพ่อเนาะ
ครับ แต่มันมันเขาหลักหลักหน่วยหลักสิบมันแม่นอยู่นำกันจะห่างเที่ยกันโดนๆนั่งติดมันสามสี่งวดเลยได้เขาหลักสิบอ่ะ
บ่
มันบ่ทันได้หลุดอยู่นี่
อืมลูกก็บ่ได้แนม
สูตรนี่ว่าสูตรบ่แม่นสูตรอันเอาให้แม่ลงแต่ครั้งแรกเด้มันคนละสูตร
บ่
เออ
เอาอันนี้มันสิส้นกันกับของ อ่าแม่ชัยภูมิบ่หรือสิส้นกันกับผู้หวังดีบ่ผู้หวังดีก็มาแล้วนี่แต่ว่าลูกบ้านลงสิลงมื้อนี้ล่ะ
ครับครับก็สิบ่ซ้นกันอยู่บ่
อ่า บ่ เอาเฮาเฮ็ดจังไดเฮาเด่นล่างก่อนแม่นบ่
ครับครับ
เด่นล่างหลักสิบคือเก่าแม่นบ่
ครับ
หลักสิบล่าง เด่น โอ้เสียงหยังน้อ <laughs>
เสียงอัน เคาะอิหยังบุนี่อยู่ทางนอก
เออ เอาเด่นตัวใดพ่อ
สองสามสี่แม่แม่
รอบนี้นะ
ครับ
สอง สาม สี่ อ่ะ มีจับคู่อยู่บ่พ่อ
ครับ
โอ้ โอ้คือเสียงโปกแห้งแท้
ครับ ครับตอน คือว่าแต้มสองน่ะมัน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 สองศูนย์เนาะ
เออแมน
อ่าแต้ม แต้มห้าสองสามจังซี่นะ
โอ้เอาแต้มก่อนแม่นบ่
อ่าตัวนี้เอาแต้มเลยเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดให้มาแล้วเพิ่นว่าเอาแต้มพระหันก็ก็ได้หกสามก็ย้อนแต้มนี่ล่ะมันมันถึงมาหลายงวดแล้วแต้มนี่บ่หลุดละเตีย
มันสิเป็นแต้มร่วมบ่เขาเจ้าเอิ้นแต้มร่วมบ่
ก็สิ
คือแต้มเด่น
แต้มมันเดินแค่สี่ตัวนึงแม่มันมันเดินแค่มันเดินแค่หาตัวนึงเด้เพิ่นเพิ่นตัดออกตัวนึงว่านี่เพิ่นตัดเก้าออก
มันมันมัน
แต้มเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งอะนะเพิ่นก็เลยเพิ่นเอาไป เพิ่นสอนน่ะนะ
แต้มเด่นเฮาเฮาเฮา
เพราะว่าแต้มเก้ามันมันออกไปแล้วจังซี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกถามก่อนเฮาสิว่าแต้มเด่นหรือแต้มหยัง
ก็แต้มเด่นนะแม่
เอา ต้องเป็นแต้มเด่นนี่มันค่อยสิได้เนาะ แต้มเด่นอ่ะว่ามาแต้มหยัง
ครับครับ แต้มสองกับ กับสองศูนย์
สจับคู่พร้อมแม่นบ่
ครับจับคู่พร้อมละเนี่ย
เอา สองศูนย์
บ้านนี้ก็ สองสาม
สองสามเป็นเป็นแต้มหาแม่นบ่
ครับครับแต้มหาหนึ่ง
เออเออเออ แต้มหยังบัดนี่
แต้มแปดงวดหนึ่ง
บัดนี้แต้มแปดบ่ตัวใดล่ะ
สองสองหกแต้มแปดอ่ะ
สองหก ค่ะ
บ้านนี้แต้มหนึ่ง สองเก้า
สองเก้า
อ่ามีเท่านี้ละแม่
สี่คู่บ่
ครับ
อ๋อแต้มเด่น เด่นสองห้าแปดเก้า
หัน หันเฮามักหันเฮามักสองสี่เฮาก็หาแต้มมาใส่สองอ่ะ คือแบบว่าหันเฮามักสามเฮาก็แต้มมาใส่สามมันมันมีแต้มเก้าแต้ม แต้มหาแต้มสองเนาะว่าหันเนาะมันก็ถือแต้มเก้ามาว่าแต้มเก้ามันมันสามมันสามหกเนาะ
สามหกแสดงว่าเฮาเฮา
อ่าครับครับ
เฮาเฮ็ดแต้มเด่นก็คือสองห้าแปดเก้า
ครับ
อ๋อเอาเดี๋ยวเขียนเขียนให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก่อน สอง
ค่ะเพิ่นเขาตัดออกเก้ามันออกไปแล้วแต้มเก้ามันเลยบ่เอามันมันเป็นเลขห้าตัวนะ
ห้า แปด บ่ว่าปัญหาเพิ่นบ่มักที่เฮาจับให้เพิ่นไปจับเอง
เออแต้มเก้านี่ ก็เฮ็ดให้เพิ่นไปก็ได้แต้มเก้านี่น้ำพอรถแม่แต้มเก้า ลองเบิ่งแต้มมันมีแต้มเก้าคือตัวตัวที่ตัวที่หาแม่
ตัวใดพ่อ
ตัวที่หามีแต้มเก้ามันมีสองตัวที่แม่มันหาสี่ครับอันมันเงินสามหกเนี่ยมันมันก็งวดนี้มันก็สิ่งต้องที่ได้กับสามหกกับกับอันหาสี่ล่ะ ที่หานี่ล่ะ
เอาใส่บ่
แต้มเก้ามีสองตัวครับครับ
เอาใส่อยู่แม่นบ่
เอาใส่อันแม่ว่าตัดตัดอ่ะ
สี่สี่ห้า
อ่าก็หกก็อันหกสามก็ได้ มันเป็นตัวกลับกันนะซึ่งเพราะว่ามันมันได้แต้มเก้าเนาะมันสี่สี่กับห้ากับเก้า
โอ้ยเฮาเฮาก็เอาสามหกรถแล้วเพราะว่าหลักสิบเฮาอยู่สามอยู่แล้ว
อันสามกับ อ่า อ่าสามหกกับสามเก้าคือกันละแม่นอยู่แม่แม่นอยู่
เออเฮาสิไปกลับบ่ได้แต่ว่าคัน เอฟ ซี เพิ่นอยากกลับก็แล้วแต่เพิ่น
เออ เออเออแม่นนี่
แต่ว่า
จะว่าไม่หลุดแม่
บัตร
หาตัวนี่แต้มหาตัวมันไม่หลุดจักเทียเฮ็ดล่องเบิ่งแล้ว
แต้มสี่บ่แม่นบ่สี่ตัวบ่แม่นบ่
แต้มหาตัวแม่
เบิ่งมันนี่สองห้าแปดเก้าบ่แม่นบ่แต้ม
อัน เออเออ บ่มันเก้าเก้าสองห้า แปดหนึ่งนะ
โอ้มันมี
มันมันหาตัว
โอ้มันมีหนึ่งอีกแม่นบ่
มันมีหนึ่งอีกมันมันมีเราสิฟังไม่เก้ามีสองมีห้ามีแปดมีหนึ่งนะ
โอ้มีหนึ่งอีกแต้มหนึ่ง เอาพี่น้องหนึ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ
เออ แต้มหนึ่งเนี่ยมันเก้ามันสองเก้าเด้แต้มหนึ่งอ่ะ
โอ้ มันมันมันสอง
แม่ก็ได้เขียนแล้วแต้มหนึ่ง
เออแม่นหนึ่งสองห้าแปดเก้าเนาะ
ครับครับ
โอ้อันนี้เป็นแต้มแม่นบ่พ่อ
ครับ
โอ้
เอาเรียนสูตรแบบแต้มนี่ถือดีก็กันแม่แม่มันมันเห็ดเห็ดลองเบิ่งแล้วว่าท่านได้ออก YouTube จักเที่ยดอกว่าลองเบิ่งวันนี้
โอ้คันได้เล่นแต้มได้มันก็ดีแล้วเอาพี่น้อง แต้มแต้มเด่นเด้อพี่น้องเด้อแต้มนาเลนก็คือหนึ่งสองห้าแปดเก้า
ครับ
เอาเอามาจับใส่สองสามสี่ แต้มไหนก็ตามต้องมีสองสามสี่ติดแม่นบ่พ่อ
ครับ
เออ พูดถึงว่าแต้มได้ก็ตามให้มากให้มาให้มีติดคือสองสามสี่ สิเป็นหนึ่งสองห้าแปดเก้านี่ เอามาจับให้เป็นแต้มได้คือ เอาสองเอาสามเอาสี่มาจับ ให้เป็นแต้มหนึ่งแต้มสองแต้มห้าแต้มเก้าแต้มแปดแม่นบ่พ่อ
ครับ ครับ
โอ้
มัน จะสิฟังแม่มันเก้าสองสองห้า แปด หนึ่งนะ
เออแม่นแม่นลูกเขียนไว้อยู่นี่แต้มเด่นหนึ่งสองห้าแปดเก้าบัดหาเพิ่นบ่มักคือคือเฮาจับให้เพิ่นไปจับเอง
อืม เออเออ เออเออ ครับครับ ครับ
แต่ว่า
มันหันหันหันจำไม่ได้ตัวมันก็ไรหรอแม่มัน แต้มแต้มหนึ่งมันก็สี่สี่สี่เจ็ดมันว่าล่ะแต้มห้ามันก็สี่สองนั่นน่ะสี่สี่หนึ่งมันว่าล่ะ
เออแม่น
เออบานนี้แต้มสามแต้มแต้มแต้มแปดอีกก็สี่สี่เด้บานนี้
เนาะมันก็ติดของเฮาหลายตัวอยู่ดิเนาะ
จังสี่นะ เออบานนี้หันซึ่งว่าแต้มสองนี่ก็สี่สองแล้ว
ค่ะพ่อ
สี่สี่แปดนะ สี่แปดเออ
ค่ะพ่อ
แต้มสอง
ค่ะ
มันหลายพวดเลขอะเอาแต่ตัวมันเด่นนี่แมวอยู่เนี่ย
เอาแต่ตัวเด่นตัวสิถือวันเถอะ
เออเพราะว่ามันเลขดับสี่งวดเนี่ยรับทางสี่
เอาตัวตัวตัวดับก็มีแม่นบ่อันตัวบ่บ่น่าลงทุนนี่
เออเพราะว่ามันมันดับสี่งวดเนี่ยบางหันมันดับหาเนาะก็เลย ก็เลยเอาเอาตัวเดียวเด้คือคือเน้นให้แม่เบิ่งเด้ว่าสามมักสามเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เออเฮาเฮาสิเอาตัวเดียวตลอดเพราะว่าเฮาเน้นได้แล้วบัด
ค่ะ เอาบัดนี้พ่อพ่อภายในหกชุดนี่พ่อเน้นตัวใดมักเป็นกรณีพิเศษ
เอาเอาพื้นพ่อมักมักอันสองสองศูนย์กับอัน กับหกสองนี่ล่ะกับกับอันสองหกกับอันสองเก้าเออสองสามคู่นี่ล่ะ
อ๋อ ตัวตัวขีดแต้มท้ายนี่คือ อ่าเซียนบันดุง เพิ่นมักเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เอา จังไดก็ให้โชคดีเด้อพ่อเด้อ
เอาออกแล้วบัดเมื่อกี้มันก็ใครออกแค่เทียแต้มนี่มัน เบิ่งเบิ่งกันหน้าตั้งตั้งสี่หางวดเนาะเข้าซุงวดนี่แม่เตกแต้มนี่
โอ้ ฟังเด้อพี่น้อง
งวดมัน มันออกหาซีมันก็ได้แต้มเก้าเนาะมันก็หาก็หาซีเนาะก็แต้มเก้าเนาะ
อืม งวดเมื่อกี้นี่ก็แต้มเก้ากับสามเก้า
ก็บ่หกอันสามหก
เออสามหกเออว่าสิว่าสามหกละเพิ่นว่าสามเก้า
เออ
โอ้ยอีมันหลงคักเออ
สมมติว่ามันออกสองสามมันก็แต้มหาเนาะแม่มันก็ได้แต้มหาว่ามันออกสามสองน่ะ
ค่ะ
มันมีแต้ม้หาเออมันมันใส่แต้มบาด
โอ แสดงว่า โอ้พ่อเอาสูตรไว้ในเด้อพ่อเด้อ
มาท่านเลย เออเอา สูตรเอาไว้แล้วล่ะมันถือมาหามันท่วมถือมาแต่งวดมัน จะเปลี่ยนพศใหม่นี่ล่ะ
ค่ะพ่อ
เออเฮ็ดตามสูตรเลยบาดนี้
ค่ะพ่อ
ถือก็ถือบ่ถือก็ผิดแหละเพราะว่า ให้ เอฟ ซี แหละ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเลขวิ่งหันมาหลุดก็ เห็นดวงเฮาละเพราะว่ามันถือมาโดดดูเนาะมันก็หลุดคือว่าหั่นน่ะมันของมาแน่นอนเนาะแม่เนาะ
เออ เอาพ่อ
เป็นแค่แนวทางซื่อ
พ่อสมมติว่า สามสองนี่มันสิบ่กลับบ่พ่อ
บ่แม่มันบ่กลับเพราะว่า
เอา
มันก็กลับได้อยู่หันเฮาจะกลับเพราะว่ามันมันเป็นแต้มหาคือเก่าเนาะมันกลับไปก็ได้
อุ้ยสามมันก็เป็นหลักสิบคือกันเนาะ
อ่า มันออกดูแล้วแหมมันสิออกอยู่บ่งวดนี้
โอ้ยแต่หกสามมันยังออกหกสามอีกพ่อ
มันอยู่แม่นอยู่มันออกออกล่างออกบนนั่นน่ะแม่
โอ้อันนี้มันเป็นล่างตีอุ้ยค่ะหาหนึ่งขามกันงวดเดียวนึงเด้อพ่อ
อันนี้ก็มันเป็นล่างมันเป็นบนเป็นบนที่กันไข่อยู่ดิแม่นอยู่
เออ
เฮาก็เลขจักเลขดับเนาะเฮาเฮาเฮ็ดตามสูตรบนสูตรล่างเนาะ
ค่ะพ่อแล้วบาดนี้เลขบนพ่อเลขบนพ่อสิออกให้ลูกเมื่อใดบัดนี่
อัน ให้เฮ็ดจักอันสองสามมือกันเพราะว่าอันได้หลักสิบมันมาล่ะแต่ว่าอันบางหันบ้านมาเก็ตเลยเอาเก็ตใส่บัด มันออกอันแปดเป็นหลักสิบเนาะโอ้ย
ค่ะพ่อ
อันหันวิ่งกับว่าผิดพลาดแต่ว่าเก็ตนี่เนาะบางหัน อันบอกเขา เอฟ ซี ว่ามาเก็ตนี่ละหลายอ่ะถึงหลักร้อยหลักสิบ อันบนนี่ไหม
ครับคันแม่นวิ่ง
มันไปออกหลักหน่วย
คันแม่นวิ่งก็คือสิโอเคอยู่เนาะ
โอเคแล้ววิ่งเก็ตเนาะวิ่งเก็ตครับสามมันเงื้อล่างวิ่งสามเก็ตวิ่งบนห้วย อันซุ่มเซียนเรียนเลขวิ่งเนี่ยได้กินทั้งสองแล้ว
เออ เอาเอา โอเคพ่อ
ครับ
อ่ะแสดงว่าเฮารอบนอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาขอบคุณขอบคุณนะพ่อเด้อ โอ้ย พ่อ
ครับ
อ่าสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ เอาพี่น้อง เอฟ ซี เซียนบันดุงเพิ่นได้สูตรใหม่มากสูตรแต้มเด่นเด่นแต้มแดมแต้มเด่นแต่ว่าเพิ่นเด่นล่างหลักสิบก็คือสองสามสี่งวดที่ผ่านมากับเข่าสามเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับหลักสิบของคนบันดุงเด้อค่ะพี่น้องเซียนบันดุงเด้อสามสี่หางวดที่ผ่านมาเข่าสามงวดนี้เด่นให้มาแล้วสองสามสี่จับคู่แต้มแต้มเด่นคือหนึ่งสองสามหนึ่งสองห้าแปดเก้า หนึ่งสองห้าแปดเก้าคือแต้มเด่นเซียนบันดุงจับสองศูนย์สองสามสองหกสองเก้า สี่ห้าสามหกเด้อพี่น้องเด้อตัวเด่นก็คือสองศูนย์สองเก้าสองหกอ่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขของ เซียนบ้านดุงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขก็ยืมละอย่าลืมว่าเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้ทุกท่านพิจารณาไว้ก่อนลงทุนพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ